สวัสดีค่ะทุกท่าน ProudPanPrediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาแบบสั้นๆนะคะ เป็นบทสรุปสั้นๆในช่วงการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเดือนกันยายนนะคะ ของท่านที่เกิดลัคนาสิงห์หรือราศีสิงห์นะคะ การทำนายจะมีผลในช่วงเดือนกันยายนค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณมากๆอีกครั้งนะคะ ในช่วงการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในเดือนกันยายนเนี่ย ท่านที่เกิดลัคนาสิงห์เนี่ย ถือว่าโชคดีมากนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีของชีวิตเลยนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะมีข่าวดีนะคะ หรือได้รับสิ่งดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะคะ การงานหรือความรัก อย่างเรื่องการเงินเนี่ยถือว่ามีโชคลาภนะคะ รายได้ที่ได้มาเนี่ยในช่วงนี้ จากการทำงานนะคะ หรือ เป็นไปได้คนลัคนาสิงห์เนี่ยมีอาชีพเสริม นะคะทำงานประจำแล้วแล้วมีอาชีพเสริมหรือมีอาชีพสองอาชีพนะคะ หรือบางท่านเนี่ยที่ทำธุรกิจโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่มีสูงมากนะ มันเป็นช่วงเหมือนถ้าบางคนก็บอกว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดี มีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ หรือได้พบบางท่านนะ อาจจะได้พบใครสักคนหนึ่งมาลงทุนนะคะ ให้เงินก้อนกับเรานะคะ หรือมีโอกาสที่ได้เงินที่ยังค้างอยู่นะคะ อาจจะเป็นเงินตกเบิกก็ได้นะ ที่เราทำงานมา แล้วมีโอกาสที่ได้ได้รับชำระก็ได้ หรือเรามีคนยืมเงินเราไป เราก็โอกาสที่จะได้เงินคืนมานี่สูงนะ ดังนั้นถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องการเงินหรือรายได้ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ประจำหรือรายได้จากการทำธุรกิจนะ มีโอกาสสูงเลยนะคะ ที่จะได้รับเงินก้อน ส่วนเรื่องการงานเนี่ย ท่านที่ทำงานประจำนะคะ ก็อย่างที่บอกได้รับการอุปถัมภ์นะคะ ได้รับโอกาสที่ดีนะคะ อาจจะมีความรับผิดชอบในเรื่องการงานมากขึ้น นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่ดีในเรื่องการงานนะคะ เป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณโดดเด่นมากในการทำงานนะ เหมือนว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ อยู่ในสายตาเพื่อนร่วมงานนะคะ มีโอกาสที่ได้รับการอุปถัมภ์นะคะ หรือได้รับการโปรโมทก็ได้ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะ ส่วนคนท่านที่ทำธุรกิจเนี่ย โอกาสที่ธุรกิจของท่านจะไปได้สวยมีเพียงแต่ให้ระวังนิดนึงความรอบคอบในการทำเอกสารสัญญานะคะเพราะเป็นไปได้คนลัคนาสิงห์เป็นคนที่มีความรอบคอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่นหรือบริวารเขาอาจจะมีความไม่รอบคอบหรือผิดพลาดดังนั้นเราต้องเป็นคนที่ระวังนะคะโดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินต้องระวังนิดนึงนะคะบางท่านอาจจะมี ได้ทำงานร่วมกับคนอื่นหรือบริวารนะคะอาจจะมีความไม่รอบคอบนะตรงนี้ต้องระวัง ส่วนด้านความรักอย่างที่บอกคุณจะโดดเด่นนะเหมือนมีเสน่ห์คนลัคนาสิงห์เป็นในช่วงนี้ถ้าคุณโสดโอกาสที่มีคนเข้ามานะคะไม่ได้ไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะอาจจะมากกว่าหนึ่งดังนั้นขอให้ระวังนะคะเอ่อเอ่อเรื่องการ คบกับใครก็แล้วแต่ในช่วงนี้ที่เรามีเสน่ห์การที่เราพูดจากับใครนะคะอาจจะบางคนอาจจะมองเอ่อเป็นในเชิงชู้สาวก็ได้บางทีเราไม่ได้คิดอะไรนะคะดังนั้นขอให้ระวังตัวโดยเฉพาะท่านที่เกิดลัคนาสิงห์ผู้หญิงนะคะบางครั้งต้องเว้นช่องว่างบ้างนะเวลาที่เราคุยกับใครเพราะว่า ความมีเสน่ห์ความไม่ถือตัวนะคะบางอาจจะทำให้บางคนเข้าใจผิดว่าเรามีใจให้นะคะคนลัคนาสิงห์ส่วนใหญ่จะได้พบคู่ที่ดีเหมือนคู่แท้นะคะดังนั้นในช่วงนี้ถ้าคุณโสดก็ขอให้ระวังแต่ถ้าคุณบอกว่า คุณ มีคู่แล้วอยู่ด้วยกันนานแล้วหรืออาจจะเป็นไปได้บางท่านนี่คือเป็นสามีภรรยากันอยู่ด้วยกันนานแล้วนะคะก็ขอให้ มีเวลาให้แก่กันนะคะคือด้านอื่นเนี่ยไม่ได้ห่วงอะไรเลยคือมีความเข้าใจกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคนลัคนาสิงห์เนี่ยจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินดังนั้น บางครั้งอาจจะลืมเอาใจใส่คนรักนะคะตรงนี้ต้องระวังหรือคำพูดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายบางคนอาจจะมีคนเข้ามานะคะทำความรู้จักกับเราแล้วอาจจะทำให้เกิดปัญหา รักสามเศร้าก็ได้หรือมีมือที่สามนะคะตรงนี้ต้องระวังถึงบอกว่าควรจะระวังตัวหรือเว้นช่องว่างระยะห่างเวลาที่เราคุยกับใครหรือทำความรู้จักกับใครนะคะอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ดังนั้นถือว่าการงานการเงินหรือความรักของคนลัคนาสิงห์ไม่น่าห่วงนะถือว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีนะในเดือนกันยายนนะคะก็ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคนลัคนาสิงห์นะคะราศีสิงห์นะคะขออวยพรแล้วก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุขนะคะสมหวังสุขภาพแข็งแรงมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะสมปรารถนา นะคะ แล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ